ทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ย่านร่มเกล้าต้องหลังนี้เลยจ้า มาแล้วนะคะ ทาวน์เฮาส์ย่านร่มเกล้า สามสิบหก หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านพาราไดซ์อยู่ร่มเกล้า สามสิบหก นั่นเอง จะอยู่ใกล้กับแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังนะคะ ใกล้ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วย ทาวน์เฮาส์หลังนี้มีขนาด สอง ชั้น เนื้อที่ทั้งหมด สิบหก ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมเคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊ส และที่ดูดควัน สามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้มีห้องนอนชั้นล่างจำนวน หนึ่ง ห้องนะคะ และด้านบนจำนวน สอง ห้องด้วยกัน การเดินทางก็สะดวกสะดวกนะคะ สามารถเข้าออกได้ทั้งทางถนนร่มเกล้า ถนนรามคำแหง ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ จะอยู่ใกล้กับร้านสะดวกซื้อ ตลาดสด และใกล้บิ๊กซีเคหะร่มเกล้าด้วย